ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงเทพเนาะค่ะลุงเทพนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ยิงคนเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าได้ยิงคนค่ะ เพิ่นก็มีปืนสองกระบอกเพิ่นว่าเนาะค่ะก็ยิงรั่วพร้อมกันเลยค่ะ จับสองข้างสองมือเนาะค่ะได้ยิงใส่คนคนก็ล้มลงเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็จักตายหรือบ่ตายเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เบิ่งแต่ว่าเพิ่นได้ยิงรั่วใส่ค่ะ ความฝันของลุงเทพสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงเทพพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงเทพค่ะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลุงเทพ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของลุงเทพเนาะค่ะได้ยินมาว่าลุงเทพมีคนฝันแล้วค่ะเรื่องราวสิเป็นจังใดก็ให้ลุงเทพเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ
ครับ
ค่ะฝันว่าจังใดคะลุงเทพ
ฝันตอน6 ทุ่มนั่น เรื่องแรกนั่น <laughs> ฝันว่าตำรวจจับ ว่าไปยิงคนมาสองคน
ค่ะ
ไอ้ ปืนบาดนี่ผมเลยโยนลงน้ำสองกระบอก
อืม
เพิ่นตำรวจเพิ่นก็เลยไล่ลงไปงุ้ม งุ้มขึ้นมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไปติดคุกซะ
ค่ะ
<laughs> เจ้าว่าซั่น
ในความฝันนั่น
ตำรวจจับ
ในความฝัน
ได้ติดคุกบ่บัดนี้
บ่ได้ติด บ่ได้ติด ไปแล้วโรงพักก็ พอดีพ่อใหญ่เพิ่นเปิดประตูออกมาตื่นพอดีพ่อใหญ่วี
ค่ะ
บาดนี้ นอนต่อรอบสอง ฝันอีก ฝันว่า อัน บักเปิ้นมันว่าพ่อใหญ่เทพเจ้าเห็นเงินเฮียนั่น แบงค์ร้อยกับแบงค์20สามใบ ไปเก็บเอาว่าซั่น เขาบ่เก็บมาให้เด้ว่าซั่น ก็ไปเก็บขึ้นมา ก็มีอยู่สองเรื่องแค่นี้แหละครับ
หลังจากฝันว่าได้ฆ่าคนเนาะ
<laughs> ครับ
ยิงคนตาย บ้านตำรวจ
จักตายบ่ตายแต่ว่าตำรวจมาไล่นำ ตำรวจไล่นำก็เลยเขามาตามทันก็เลยจับได้นะ
อืม
ผมก็เลยโยนปืนลงน้ำ
ค่ะ แต่ว่าได้ยิงอยู่หักบ่ฮู้ว่าตายหรือบ่ตาย
ได้โหตายบ่ได้บ่ตายแล้วยิงเขาอยู่แหล้ว
แต่ว่าเห็นลมบ่ลมลงบ่
ค่ะ
ล้มอยู่
โอ้ยเห็นลมลงอยู่ก็ต้องตายเนาะ
ยิ่งนี่เป็นผู้ใด ยิ่งไผคะคุณลุง
<laughs> ข่อยไปยิงเขา
นั่นล่ะค่ะยิ่งไผ
ยิงคนบ่รู้จักดอก
บ่ฮู้เนาะ
แม่น
จักเป็นไผก็บ่ฮู้
แม่นมันเว้ามาเว้ากวนอยู่นี่แหละอยู่ปากเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันเว้าอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
มากวนอยู่หน้าบ้าน
แม่นพ่อใหญ่วี
ปืนสองกระบอก
ปืนสองกระบอก
บ้านลุงก็เลยจะหายแม่นบ่ เลยยิงออกไป
เพิ่นบอกไปเบิ่งกันนะออกไปเบิ่งกันนะมันผู้ใดมาเอื้อนดูแท้ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นโยนปืนให้สองกระบอกเนาะก็เลยมันยิง
ได้ยิงเบิดทั้งสองบอกบ่
ยิงทั้งสองบอก
ยิงออกเบิดทั้งสองบอก
เออจับสองมือปานหนังพู้นแหล้ว
อ๋อจับสองมือคือจังอยู่ในหนังนี่
เออ
อืมค่ะ
บัดนี้ไทยคุณลุงตีตัวเลขฝันแรกนี่สิตีตัวใดคะ
ปืนก็แปดแหล้ว
ค่ะ
สองบอก
82
<laughs>
82นี่เนาะ
แม่น82พู้นตั่ว
ค่ะ
ค่ะ
ปืนสองกระบอก
นี่ว่า88ก็เป็นได้เด้
เออแม่นแล้วแต่สิคิด
88 82เนาะคุณลุงเนาะ
เออ แล้วแต่สิคิด
บัดนี้ฝัน อีกฝันหนึ่งเด้คุณลุง
บัด ฝันหนึ่งฝันว่าเงินเจ้าเหียว่าซั่น
อืม
180 บาท เอ้ย160 บาท มันมีแบงค์ร้อยแบงค์หนึ่งกับแบงค์20สามใบ
บัดนี้ถ้าให้ตีตัวเลขคุณลุงสิตีตัวใด
ตัวสองนั่นบ่
แม่นค่ะ
ตัวสองนี่บ่ ฝันว่าได้เงิน จักสิตีแนวใดเด้อ
เงินเฮีย
เงินเจ้าของนี่แหละมันหล่น
แบ่งร้อยใบหนึ่งแบ่ง20สามใบ
แบงค์ แม่น
สิบ่120ไป
<laughs>
หรือว่า100เนาะ132
132
320ติ
เออ
ถ้าเป็นคุณลุงคุณลุงมักตัวใด
120แหล้ว
120
เป็นแบ่ง20ค่ะคุณลุง อืม เป็นแบ่ง20
เป็น120เนาะแบ่ง20ก็แบ่งร้อยแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
แบงค์20กับแบงค์ร้อยมันก็120นั่นตั่ว
บัดนี้ ตัวเลขของคุณลุงมีตัวใดเพิ่มเติมอีกอยู่บ่คะ
บ่
เลขมากในใจมีบ่ลุง
เลขมักในใจบ่
ค่ะ
เลขมักในใจก็ บักอันนั้นพู้นแหล้ว อิหยังวะ
เรียกขึ้นมาก
มันสิสูงคือเก่าแหล้ว
สูงคือเก่า
9 98ไปจั่งซั้นแหล้ว
โอ้ 98
เลขมักในใจเนาะ
ค่ะเป็น98เนาะ
ค่ะ
ได้จับปืนสองมือเนาะ ยิงเนาะ
แม่น82
8
ปืนกับสองบอกเนาะ
หรือว่า 288ก็เป็นไปได้
ค่ะ
ได้
หรือ828
แม่นเพราะว่า ถ้าฝันเคยถูกเดะถ้าฝันว่าตำรวจจับยามใดถูกหวยเดะ
อ๋อ
ถูกตัวใดคุณลุงส่วนมากสิมักออกตัวใด
มันก็จำบ่ได้เนาะมันโดนยามใดถ้าตำรวจจับมัน
มันถึง
ถือกเลย
ถูกโลด
อืมค่ะ
ซื้ออิหยังก็ถูกนะ
อืม
ค่ะ ก็เป็นฝันดีเนาะตำรวจจับเนาะ
ค่ะ
ขอสำคัญนี่ตีเอาตัวปืนนี่ให้ได้เนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
ให้ไปตีเอาปืน
ค่ะ
ผู้เบิ่งก็ตีถ้าตีแม่นก็ตีเอา
ค่ะ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมท่านอื่นตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
ครับ
เพื่อคนอื่นนำ
ค่ะเราก็เอาไปตัดเลนลงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็บ่แน่ได้จับสองบอกยิ่งพร้อมกันเนาะ
ค่ะ อืม
ยิงจังหนัดคุณลุง
จำนัดได้บ่
จำบ่ได้เด้อว่าแต่รั่ว
แต่ว่ายก
รั่ว
รั่วเลย
เลย
บ่รั่วเลย
อืมแต่ว่าหันเห็นคนล้มอยู่แม่นบ่
แม่น
อืม
จักคนคุณลุง
สอง
สองคนอีก
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายแหล้วเนาะมากวน
ผู้ชายทั้งสอง
เพิ่นมา กวนอยู่หน้าบ้าน
ก็คือกันกับงวดว่างหั้นเด้ผมบอก52มันออก
เนาะค่ะ
523 เออ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ผมบอกแค่สองตัวเนาะ
ค่ะ
มันเสือกมาสามมาขัน
ค่ะ
แต่ว่า ผู้ชายสองคนตามที่คุณลุงเคยฝันผู้ชายนี่
เป็นน้ำหยัง
มักสิเป็นตัวเลขตัวใด
ผู้ชายบ่
แม่นค่ะ
ผู้ชายมันบ่เป็นหกบ่
หก
หรือห้า
ผู้ชายก็น้ำหกเนาะ
เออ ผู้หญิงมันสี่เนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยหนึ่ง
หรืออาจสิมา
แม่น
ค่ะ
62อีกอะบ่แน่เนาะ
เออเลขเก่ามันมักมาเด้
ค่ะ
ค่ะ
มันสิมากลับนะ
ค่ะ
ก็
หรือ
มัก
บ่แน่เนาะ
862สิบ่ลูก
เออแม่น
862บ่
มันต้องคนตีเป็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณลุงเทพเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตีตัวเลขบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดหรือเคยฝันแบบนี้ มีแนวทางตัวใดสิเพิ่มเติมจากความฝันของลุงเทพก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะความฝันของลุงเทพมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ครับ
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เล่าเรื่องให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะลุงเทพเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่
คร
ขอบคุณ
ะ
ับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของลุงเทพเนาะค่ะลุงเทพนี่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า ตำรวจเนาะค่ะตำรวจจับเนาะค่ะเพราะว่ามีคนมาก่อกวนอยู่บ้านเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าลุงเทพนี่ก็ได้ปืนมาเนาะค่ะก็สองกระบอกค่ะก็ยิงเนาะค่ะยิงรั่วเลยค่ะว่าซั่นยิงรั่วแต่ก็ไปถือคนเนาะค่ะก็ล้มลงค่ะจักตายหรือบ่ตายเพิ่นว่าเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นนี่ก็120682กับ8882กับ เลขเพิ่นมักเลขเพิ่นชอบกับ89เนาะค่ะท่านผู้ชม กับ1 มิถุนายน 2567ค่ะกับ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันมาๆนำลำรวยๆเฮงๆปังๆไปกับความฝันของลุงเทพเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามค่ะเจคำขอฝากส่องค่ะ ค่ะคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ